อันไหน อันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยจิ้มแต่ที่อันนู้นอะมุม
ยามเย็น
ม่วงอะ
ที่สวน
แสงชัดแจ๋ว
โอเคนะ
แต่ก็ดูเด็กฟองโคตรใหญ่
test test test
เนี่ยดูเด็กต้นเดียวใหญ่
test test
อืม
สวย
เจ็ดคนละเจ็ดคน
อากาศร่มรื่น นะร่มรื่นทุกคนก็ทำกิจกรรมตามปกติ หาอยู่หากินยามเย็น
สวัสดีค่ะสิบเอ็ดคนสิบสองคนดูนะคะ
อ่า
ที่เข้ามา
เราก็จะมีว่าตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ตกแต่ว่าเรามีต้นไม้รอบแล้วมันทำให้ร่มร่มรื่นตรงนี้ บางคนก็ไปทำกับข้าว
แล้วตอนนี้ พ่อทำอะไรอยู่คะ
ก็ยามเย็นแล้วก็ สันทนาการพอกินข้าวแล้วก็ดู พวกลูกศิษย์ที่เขาเขาเขาฝึกกันเขาก็ยังทำก็จะมีความสุขของเขาอยู่เขายังไม่ยอมเลิกเขายังปลูกต้นไม้ เขายังทำอะไรกันอยู่หลายๆคนบางคนก็ไปเก็บผัก ไม่เป็นวิถี
สวัสดีค่ะสามขอรุ่นยี่สิบเก้ามาสวัสดี
ยี่สิบเก้าสามข้อยี่สิบเก้า
คุณปิยพงศ์
ปิยพงศ์ผิว
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ
อ่า
สวัสดีสิบห้าคนดูค่ะ
อ่า
วันนี้มาดู ยำเย็น
ก็เนี่ยยามเย็นที่ที่ที่สวนตอนเนี้ยนี่ ก็ปลูกผักปลูกอะไรเย็นๆอากาศมันก็ร่มนะ แล้วเราก็จะมานั่งกินข้าวกันตรงนี้นะที่อยู่อยู่ตรงนี้ก็ประมาณ ร่วมสิบคนนะตรงนี้ก็ไปไปมาคนนี้ไปคนนี้มานะ อันนี้ก็เนี่ยกิจกรรม ยังสนุกกันอยู่ ยังปลูกผักนะไอ้ปลูกดอกไม้ ก็ความสวยงามนี่ไม่ได้ปลูกกินอย่างเดียวต้องมีอะไรก็ต้องมีความสวยงามด้วยชีวิตเออ
เต็มมาแล้วก็ดูไม่รู้
อืมถ้ามันเป็นทั้งแผงก็จะสวยมากเลย
อันนี้สายชนนี่นี่กำลังปลูกดอกไม้เจ้าชายผักสลัดด้วยแต่ปลูกดอกไม้ก็เก่ง
ครับ
อ่า ไอพิชาติอูดอ่า
คุณเอกสิทธิ์บอก เอฟซี
อ่า
ปลูกดอกไม้
ครับ
นะครับ
ปลูกดอกไม้เป็นครั้งแรก
อืมแล้วก็จะมีเนี่ยอันนี้ที่เป็นที่นอนของพวกเรา อ่าที่นอนตรงนี้
พี่แจ็ครุ่นสามขอรุ่นยี่สิบเก้า
พี่แจ็คอะสามขอยี่สิบเก้า
นี่จะเป็นที่นอน
อืม
เยอะแยะเลยคราวนี้
อืม
<laughs> เรียงกัน
ตอนนี้รู้สึกว่ามีสิบเอ็ดหลังแล้ว
ทำเลทองทำเลทอง
อ่า ก็จะมีบ้านเลขที่สมมติรุ่นสี่สิบเจ็ดนี่ก็บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ด รุ่นสี่แปดก็บ้านเลขที่สี่แปดถ้ารุ่นสี่สิบแปดมีสองคนก็สี่สิบแปดใครมาก่อนสี่สิบแปดใครมาทีหลังก็สี่สิบแปดทับหนึ่งเราจะดูว่าชื่อรุ่น
จองด่วนหมดแล้วหมดเลย
อ่าตรงนี้อืม
ที่ดินแพงยิ่งกว่าเยาวราชอีกตอนนี้
ตรงนี้ยิ่งกว่าเยาวราชเนี่ยหนาแน่นและแออัดแล้วเริ่ม
อันนี้นะติดถนนติดถนน
อ่า
หมดแล้วหมดเลยนะเฟสนี้
หมดแล้วหมดเลย อันนี้ก็เย็นๆก็จะมา สันทนาการปลูกดอกไม้นะครับเราก็เออปลูกดอกไม้ในมีพิชาติสามขอรุ่นห้าสิบสองอูดห้าสิบสี่อ่าสายชนเจ้าชายผักตลาดเรานี่ใส่เสื้อหนังตัวเดียวมาตลอด
เสื้อหนัง
ตัวเดียวนะรุ่นสี่สิบเจ็ด เนี่ยเราได้กินผักนะได้แจกก็คือคนนี้อ่า นั่นก็ถามถามรุ่นสี่สิบสอง อ่าถามรุ่นสี่สิบสอง เห็นไกลๆนู้นก็รุ่นสี่สิบเก้านะตัว
น้องทีม
น้องทีมตัวจี๊ดตัวจี๊ดตัวจี๊ด
ตัวจี๊ด <laughs>
อืม
มันจะเป็นยามเย็น
เย็นๆเราก็ตั้งโต๊ะเตรียมกินข้าวกันตรงนี้นะพวกก็ไปทำอาหารนะโดยเชฟตูนรุ่นสี่สิบสี่ประธานรุ่นสี่สิบสี่ ก็เราก็อยู่กันแบบนี้นะฮะ
สวัสดียี่สิบคนดูที่เข้ามานะคะ
อันนี้ก็เป็น ฤดูกาลนี้ก็จะปลูกผักที่เป็นไม้เลื้อยปลูกแล้ว ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็งามโดยตามธรรมชาติดูดิอันนี้ดอกชมจันทร์นี่เก็บไปแล้วถุงหนึ่ง
กินได้
ได้อันนี้ก็ดอกเขาจะบานกลางคืน
อ๋อ
บอกดอกจะบานกลางคืน เป็นดอกไม้ที่กินได้ปลูกก็สวยนะฮะเก็บทุกวันนะวันเยอะแยะไปหมดเลยแค่นี้ก็กินไม่หมด
ใครอยากรู้อะไรถามมาได้เลยนะคะวันนี้
อืม
พร้อมตอบพร้อมตอบเต็มที่เลย
อันนี้ก็เป็นถั่วพูเนี่ยกำลังออกดอกใกล้ได้กินแล้วนะใกล้ได้กิน
อืม
ถั่วพูได้กิน อันนี้ก็จะเป็นพวกมะเขือปลูกใส่กระถางเป็นพืชผักทีนี้เรา เรามีทุกอย่างเรื่องเรื่องเรื่องผัก เราจะกินหมูก็ซื้อแต่หมูอย่างเดียวอ่ะนอกนั้นผักเรามีหมด
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เจ ดี หัด
เจดีหักออก อ่าก้อยหรือเปล่า
ครูพละ
ครูพละศึกษาก้อยก้อยลูกก้อย
อืม
ลูกก้อยของพ่อ
เอาลูกไป
<laughs> อันนี้ก็จะปลูก
ก็แฮปปี้
อ่า
นี่นะคะจะเป็น
อืมก็จะเป็นสวนปลูกผักสมุนไพรต่างๆเยอะก็ขยายพันธุ์ แล้วก็จะมีหมดรุ่นแล้วก็ทำของเราไปเรื่อยๆนี่ ไม่ว่าจะเป็นผักชี ใบยาวมะเขือเราก็ทั้งกินทั้งแจกกัน ไอ้ผักสลัดได้เลยก็กินได้แล้วไม่กี่วันเดี๋ยวก็กินได้เริ่มกินได้อีกแล้ว หมดรุ่นเราก็เพาะปลูกกันต่อไป
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี จากโคราชนะคะ
โคราช
พี่พงษ์ถามว่าแล้วกินเบียร์ตรงไหน
ตรงนั้นแหละตรงที่จัดโต๊ะอาหารเมื่อกี้นี่แหละแต่ตอนนี้ยังยังไม่เปิดเบียร์รอเย็นแป๊บหนึ่ง
อ๋อ <laughs> รอเบียร์เย็นนะคะ
อืม รอเบียร์เย็น อันนี้ก็เป็นก้าก้าพันไม้ป่าที่เรารับปลูกป่าเราก็จะมากาดแดดให้เป็นเดือนเดือนสองเดือนสามเดือนจนเขาแข็งแรงแล้วเราค่อยไปปลูกมันก็ไม่ตายนะตรงนี้ เหมือนกับว่าถ้าเราออกจากเรือนเพาะชำไปปลูกเหมือนกับเด็กอนุบาลออกไป ไปกลางแดดกลางแจ้งไม่ได้มันก็ต้องไปขึ้นประถมเป็นมัธยมต่อไป แบบนี้
อ๋ออย่างนี้รับประกันเลยว่าต้นไม้เราคุณภาพแน่นอน
รับประกัน แข็งแรงไปตั้งเป็นอาทิตย์ก็ยังเขียวแข็งแรง
จะเห็นได้ว่าสวนอาจารย์ไม่มีไฟฟ้ามีโซลาร์เซลล์
ไม่มี เดี๋ยวกลางคืนสักประมาณหกโมงกว่าพอมืดเดี๋ยว สวิตช์จะเปิดพร้อมมันทั้งสวนพึบเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนที่นั่งกลางวัน ตอนเย็นๆเราก็จะไป ที่โล่งกลางวันก็อยู่ตรงนี้ มันก็จะมีต้นหมากรากไม้ทั้งไม้ประดับไม้กินไม้บอนไซเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำไป ยามเย็นนะ
ปัจจัยสี่ครบแล้วปัจจัยอยากก็
อ่า เราก็ทำของเราไปค่อยๆทำเริ่มจากสิ่งที่เรามีนั่นแหละนะไม่ต้องไปขวนขวายอะไรนะครับ
สวัสดีสามสิบสองคนดูนะคะวันนี้อาจารย์เปียกว่างนะคะเลยพาชมสวนยามเย็นว่าเราทำกิจกรรมอะไรตอนเย็นกันบ้าง
อืม อืม
แต่ว่าถ้าอยากรู้อะไรอยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะ
ทำได้เลยนะพร้อมตอบ เป็นมะละกอผัก อ่า สิ่งสวยงามเนี่ย ดินมันดีมันก็ทำได้หมดเนี่ยนะกล้าพันไม้
มาจากดินที่เราทำเองทั้งนั้น
อืม ใช่ เป็นกล้าอันนี้ก็จะเป็นโซน ที่จัดสวนเป็นพวกไม้ประดับ ริมบ่อเราเนี่ยน้ำก็จะใส ต้นไม้แล้วก็จะปลูกรอบบ่อของเราไป ไปนั่งตรงไหนก็ร่มรื่นอยู่ตลอดเราจะเห็นว่าความร่มรื่นของเรามีหมด หน้านี้ร้อนก็ไม่ร้อน นะอันนี้ก็จะเป็นพวก เฟิร์นต่างๆนะครับ อันนี้สบายนาง
นี่
พวกไม้ประดับต่างๆนะเรามีดินดีๆเราก็ปลูกเราจัดได้นะตรงนี้นะ เราก็ไม่ได้เราใช้ลักษณะพื้นที่ที่มันมีอยู่แล้วตกแต่งมันเข้าไปนะไม่ต้องไปขุดไปเจาะไปสร้างใหม่ นะ
นี่อะไรคะ
เฟิร์น อันนี้เป็นเฟิร์นสบายนาง ตรงนี้ ปลูกใบเขาจะห้อยย้อยลงมาสวยงาม
เป็นไม้ประดับ
ไม้ประดับด้วยอันนี้ก็จะเป็นโกโก้ กำลังออกดอก
โอ้
ก็ปลูกไว้ไม่ได้ ขายไว้แปรรูปใช้เองนะ นี่เป็น สวนครัวเป็นพริกเป็น ผักแพรวสะระแหน่ต่างๆที่เราต้องใช้ในในในบ้านเราทุกทุกวัน นะเราก็
นั้นอะไรอ่ะพ่อดอกสวยมาก
ไหน
คล้ายๆเป็นดอกไม้เลย
อ๋อนี่เป็นปูเล่ปูเล่ ก็กินได้นะกินเลาะใบไม่กินอันนี้เราก็ปลูกสวยงามด้วย จัดสวนก็ได้ แล้วก็ตกแต่งมันนะฮะก็เหมือนดอกเหมือนดอกไม้
สวยมาก
สวยมากสวยงามกินได้ อันนี้ก็ผักแพรว อันนี้มะเขือพวงเงี้ย เราอยากกินอะไรเรากินปลูกไว้ในแผ่นดินเราเนี่ยแหละไม่ต้องไป คิดอะไรมากมาย
ก็ดกมาก
มะละกงมะละกอ ก็โอเควันนี้ พาชมสวนเย็นๆว่าบรรยากาศเป็นยังไง ร่มรื่นพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะตรงนี้ร่มหมดแล้วเพราะเรามีป่าล้อมรอบ ตรงตรงกลางแล้วก็ให้มีแสงแดดเพื่อจะปลูกผักปลูกอาหารกินได้ ป่าดีแต่ไม่จำเป็นต้องไปปลูกมันทั้งหมดเว้นที่ไว้ปลูก พืชผักกินบ้าง ตรงนี้
อืมโซลาร์เซลล์แผงใหญ่
ใช้โซลาร์เซลล์เพื่อสูบน้ำ เราก็น้ำในบ่อก็ไม่เคยเอาขึ้นมาใช้หรอกของเรามีแต่เติมน้ำลงบ่อเพื่อให้บ่อสมบูรณ์เพราะว่า เราปลูกป่าเราก็ไม่ได้ใช้น้ำอยู่แล้วปลูกตามฤดูกาลของมัน ปลูกฤดูฝนปลายฤดูฝน ตั้งแต่กลางๆถึงปลายฤดูฝนปลูกมันเก้าเดือนไม่โตกันแทบจะไม่ตายสักต้นเลยนะ ไม่ต้องรีบปลูกตอนนี้ไม่ต้องรีบปลูกกันตอนนี้นะ
ปลูกป่าควรเหมาะกับฤดูไหนมากที่สุด
ก็ฤดูฝนจะต้องต้องรอแบบ กลางๆฤดูให้ฝนตกให้แผ่นดินมันชุ่มก่อนค่อยไปปลูก เรามักจะรีบปลูกกัน พฤษภามิถุนารีบร้อนนี่ปลูกแผ่นดินยังไม่ชุ่มถ้าฝนมันทิ้งช่วงสักอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ตายถ้าเราไม่มีระบบน้ำ ถ้าไม่มีระบบน้ำก็แนะนำเลยนะปลายกรกฎาสิงหาค่อยปลูกเพราะแต่ละภาคฝนไม่เหมือนกันอย่างภาคตะวันออกจันทบุรีตราด เขาก็จะมีฝนเร็วกว่าอีสานก็ต้องรอ พวกดีเปชั่นมาช่วงนี้จะชุกตอนนี้ก็มีปะปลายทางภาคตะวันตกก็ช้าหน่อย ก็จะฝนย้ายลงไปพอทางทางเราเนี่ยเริ่มหนาวทางใต้ก็จะเป็นฤดูฝนอย่างเงี้ย เราต้องดูว่าพื้นที่เราของประเทศเราเนี่ย มันไม่ได้ตกกันทั้งทั้งประเทศ ฤดูนี้ตรงนี้มากค่อยๆขยับไปตามภูมิศาสตร์ต้องเข้าใจมันด้วยไม่ต้องรีบร้อน
อย่าง อย่างที่เขาถามกันมาว่าอ่ะยกตัวอย่างเออยกตัวอย่างเช่นหนึ่งจังหวัด
อืม
ใกล้ๆเพื่อนบ้านเราเนี่ย
อืม
จันทบุรี
จันทบุรีเนี่ยเขาปลูกพฤษภาเขาก็ปลูกได้ปลายเมษาเขายังปลูกได้เขามีฝนเขาติดทะเล อย่างตราดเนี่ยตราดเนี่ยเป็นถือว่าเป็นจังหวัดที่มีฝน
อืม
มากที่สุดอันดับต้นๆของประเทศไทยรองจากระนอง
ไม้ป่านี้เราปลูกได้หมดเลยไหมพ่อ
เนี่ย ทุกแต่ประเทศไทยมันปลูกได้หมดแหละ แต่มันก็จะมีไม้ป่าที่เป็นไม้เฉพาะถิ่นเช่นพวกจำปาทองเนี่ยควรจะเป็นภาคใต้หลุมพออะไรอย่างเงี้ยบ้านเราก็จะเป็นมะค่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะมันไม่เหมือนกันหรอก ยางนามันก็มีทุกจังหวัดแต่มันมันอยู่ที่ลุ่มหรือที่สูงแค่นั้นเองพื้นดินเราเป็นที่ลุ่มที่สูงอ่ะมันก็มีทุกจังหวัดนั่นแหละปลูกได้หมด แต่ว่าพื้นดินเนี่ยมันต่างระดับกันอะไรควรจะอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นว่าโอ้ ไปเลี้ยงตะกูยางนามาฆ่าปลาดูเลี้ยงเป็นแถวอันไหนใช่มันก็โตอันไหนไม่ใช่มันก็ตาย
อืม
แบบนี้
อย่างเช่น ขอถามหนึ่งคำถามยางนาเหมาะ กับ พื้นสภาพพื้นแบบไหน
ยางนาเนี่ยเคยเห็นยางนาเกิดบนภูเขาไหมเคยเห็นยางนาเกิดในป่าดิบแล้งในป่าเต็งรังมียางนามันก็ไม่มี
อืม
ยางนาจะอยู่ในที่ลุ่มแต่ว่าน้ำเขาไม่ได้ขังแต่ที่ลุ่มที่อุดมสมบูรณ์ชื้นๆอย่างเงี้ย เราก็เออเราก็เลือกปลูกอย่างเงี้ยตะเคียนเงี้ยที่ชื้นๆน้ำท่วมไม่ท่วมยอดมันก็ไม่ตายอย่างเงี้ย
ใช่ อืมอย่างเช่นเชียงใหม่นี่ค่ะ
อย่างเงี้ยแต่ เชียงใหม่มันก็มีหมดละยางนาตะเคียนมันก็มีหมดแต่ว่ามันเกิดอยู่ตรงไหนที่สูงหรือที่ต่ำ
แล้วเชียงใหม่ควรปลูกตอนไหนดีคะอาจารย์
จริงๆแล้วเชียงใหม่อ่ะเนี่ย อ่าก็คือปลูกคล้ายๆภาคอีสานนั่นแหละ เพราะฝนมันจะมาช่วงนั้น นะครับเชียงใหม่นอกจากมีระบบน้ำถ้ามีระบบน้ำปลูกได้ทั้งปี
อืม
ถ้ารอธรรมชาติก็ต้องรอรอฤดูกาลเอาสรุปว่าที่ไหนก็ได้ให้กลางๆแล้วดูฝนแล้วกันไป
กลางๆฤดูฝน
เป็นต้นไปให้แผ่นดินเออให้แผ่นดินมันชุ่มก่อน
ง่ายๆเลย สวัสดีค่ะพี่ต๋องสามขอรุ่นสามสิบเอ็ดค่ะ
สามเอ็ดต๋องต๋องศรีขอรภูมิหรือเปล่า
สิน พิสิทธิ์สินประสิทธิ์
อ๋อพิสิทธิ์สิงห์ประสิทธิ์ ชื่ออะไรไม่รู้ต๋อง มี
สามขอรุ่นสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดมีอยู่ศรีขอรภูมิสุรินทร์เปล่า ไม่รู้ชื่อจริงชื่ออะไรเรารู้จักชื่อเล่นลูกศิษย์ที่มา ไปเลย
จังหวัดไหนเม้นมานะคะ
อืม มันก็มี สองพันกว่าคนจำแต่ชื่อเล่นได้
ใช่พี่ต๋องอะไรนะเมื่อกี้ที่พ่อบอก
ศรีขอรภูมิสุรินทร์หรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ
จะ เป็นไงเผาถ่านเป็นไงตัวนี้
คอมเมนต์มาบอกนะคะว่าการเผาถ่านเป็นยังไงเรียนรู้ไปเป็นยังไงมาพูดคุยกันได้
อ่า อ่าบอกมาหาอาจารย์หน่อยคิดถึง แต่นี่อาหารก็เริ่มทยอยมาละ เริ่มมีน้ำพริกเริ่มมีผักมาละ แล้วก็จะ
สวัสดียามเย็นค่ะดูจากไต้หวัน
อ๋อไต้หวัน
สวัสดีค่ะพี่เบียร์
จากไต้หวัน เดี๋ยวเราก็กลับมาทำที่บ้านเราวันนี้เราไปศึกษาหาความรู้มาซะก่อน ไปดูบ้านเขาทำอะไรกลับมาพัฒนาบ้านเราเป็นยังไง นะเอามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เอามา มาสร้างที่บ้านเรานะเพราะที่มันไม่เหมือนกันแนวคิดแนวอะไรเก็บกลับมาเอามาพัฒนาให้เรา
พี่ต๋องสุรินทร์ขายน้ำส้มควันไม้อยู่ครับตอนนี้
อ่าต๋องสุรินทร์นะแต่ไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้แต่ว่าต๋องเนี่ยบอกรุ่นสามเบรกก็สุรินทร์แล้ว
อันนี้แล้วก็คุณก๊อฟสวัสดีค่ะเป็นแฟนตัวยงแล้วก็สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับทุกๆคน
แล้วก็ คุณพรเทพ
พรเทพอ่าสามขอจำได้อยู่ทาง น่าจะอยู่ทางเพชรบูรณ์ทางไอ้น่านทางแพร่อะไรหรือเปล่า ทางนู้นแหละ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ น้ำส้มควันไม้สั่งในเพจได้เลยนะจ๊ะ
อ่าสั่งได้เลยตอนนี้เราเรามีแต่ของเรา ใส่คิงเก็บไว้ครึ่งปีละ
ใส่กิ้ง
ครั้งที่แล้วที่หยุดขายเพราะไม่มีไม่มีคนขาย
อืม
อืม
ถามมันมาได้เลยนะจ๊ะอยากรู้พันไม้อะไรยังไง
หรืออยากจะมาเยี่ยมชมมาหาเรา มาพูดมาคุยก็มาได้ตลอด
คำถามสุดฮิต
อ่า
ต้องจองคิวไหมคะ
ไม่มีคิวหรอกครับไม่ใช่เทพเทวดาที่ไหนคนเดินดินเหมือนกันมาก็เจอนี่แหละ อืม
อยู่ก็อยู่เนาะ
อืมอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไปธุระโอเคนั้นเองไม่ใช่ว่าไม่ต้องคิวเป็นบุคคลสำคัญ วี ไอ พี ไม่ใช่หรอกเป็นคนเดินดินกินข้าวแกงเหมือนกันนี่แหละ
พี่เอกมาเร็วๆค่ะพี่เอกบอกคิดถึงครับ
อืม อ่ามาเลย
สวัสดีค่ะพี่อ้อสามขอรุ่นสิบแปด
สิบแปดสิบแปดมี มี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  อ้ออ้อเติ้งเปล่า
พี่อ้อ
สุโขทัยหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าคะพี่อ้อสุโขทัยหรือเปล่าคะเม้นมาบอกกันได้นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์เป็น
อืม
เอฟ ซี นะคะแล้วก็พี่เทพเมืองแพร่
อืม เออแพร่น่านจำได้พรเทพ ไม่เจอกันนาน
อยากมาเรียนกับอาจารย์สวัสดีค่ะ
ใครถ้ามาเรียนแล้วกลับไปยังไม่เข้าใจก็กลับมาหาเราได้อีกมาอยู่นี่มาบ้านผมโดยตรงเลย
แล้วคนที่ไม่เคยเรียนสามขอ
มาได้มาได้มาที่นี่เราเปิดโอกาสให้ทุกคนเอามามาเรียนรู้มาฝึกอาจจะมา ใช้ชีวิตสักสี่ห้าวันสองวันสามวันหรืออาจจะเป็นเดือนก็ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายมาได้เลย มาฝึกเก่งเลยนะตรงนี้เราเปิดโอกาสให้สำหรับทุกๆคน
อืม
เราไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่ได้เก็บตังค์ไม่ได้อะไร มาคิดมานอนมาใช้ชีวิตร่วมกันกับพี่น้องสามขอหรือคนอื่นที่มาเรียนกันอยู่เนี่ยนะ ตรงนี้
พี่เติ้งสาม
เติ้งเติ้งอ้อ
ใช่
สุโขทัยทุ่งเสลี่ยม
คิดถึงอาจารย์เปียครับ
อืม สุโขทัย
อาจารย์คิดถึงทุกคนนะคะแวะมาเยี่ยมได้
คิดถึงหมดแหละอ่า อ้อเติ้งก็สั่งส้มพันไม้ไปกับเอที่ปราจีนไงห้าขวดอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ลูกศิษย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้อาจารย์มาพูดคุย ยามเย็น
ยามเย็นมาไล่
เขาเรียกสนทนายามเย็น
สนทนาเย็นๆไล่สดอยากจะถามอะไรก็ถามมาเดี๋ยวก็อย่าลืมนะต่อไปแล้วก็เราจะ เปิดช่อง YouTube ของของอาจารย์เองโดยตรงอาจารย์เปี๊ยก เขาฉกรรจ์ก็ ติดตามกันได้นะ
เร็วๆนี้กำลังจะมา
เร็วๆนี้กำลังมานะ
อาจจะเร็วนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้
อ่า
อาจารย์ส่งให้พรุ่งนี้นะคะที่สั่งน้ำส้มควันไม้ส่งให้พรุ่งนี้นะคะ
ได้อ้อได้โอเคเดี๋ยว แอดมินจัดการด้วย
พี่
อืม
พี่พิสิทธิ์ได้ยินเสียงก็หายคิดถึงแล้วครับผมติดตามตลอด
อ่า ถึงนี่กับลูกศิษย์ทั้งเป็นพันสองพันคนเนาะ บางคนก็ไปก็กลับมาก็จะจำได้แม่นหน่อย แต่บางคนเรียนเรียนเสร็จแล้วก็ไม่ได้กลับมาแต่ก็ยังจำชื่ออย่างพรเทพที่ที่แพร่นี่ยังจำได้อยู่หลายหลายคนอยู่เชียงใหม่อยู่ใต้นราธิวาส ตังสตูลเนี่ยเนี่ยเราก็ยังพอจำได้
ยินดีเลยค่ะพี่เบียร์กลับจากไต้หวันแล้วผมจะแวะไปหาไปเจอ
มาได้เลยมาได้เลย
มาเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ
อ่ามาได้เลยยินดีมาได้ตลอดไม่มีคิวหรอก นะไม่ใช่เออไม่ใช่ดารา
ไม่ต้องจอง
เออ
<laughs> สามารถขอลายเซ็นจับมือได้
โอ้นะปั๊มเลยเดี๋ยวปั๊มหัวนี่ไม่โป้มือให้เลย
ขอบคุณโลกใบนี้ที่มีคนอย่างอาจารย์ค่ะ
อ่า
ได้ความรู้จากอาจารย์เพิ่มเรื่องศึกษาได้ไอเดียเยอะเลยยินดีค่ะ
อ่า อยาก อยาก ไม่เข้าใจอะไรก็เดี๋ยวก็ถามได้นะ
ชื่อเหมือนหนูเลยชื่อโรสลินครับเป็น
โรสลิน
เอฟซีนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ
อืม อืม
ยินดีที่ที่ติดตามนะคะ
อืม ก็ติดตามพวกเรานะเราก็จะเผยแพร่ อ่า การใช้ชีวิตเกษตรกรหรือการทำเกษตรที่ถูกต้องนะฮะตรงนี้นะฮะ
แล้วก็ใช้ได้จริง
อ่าเราก็ใช้ได้จริงอยู่ได้จริงนะครับไม่ใช่สิ่งหลอกลวงกันนะไม่ใช่เพื่อเพื่อเงินเพื่อทอง ทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะ
พี่วิชยาสวัสดีค่ะ นี่ก็เป็น
ชยานครินทร์หรือเปล่า
ใช่ใช่ตัวยงเลยแฟนเพจ
อ่าพี่กบ กบ อ่าชื่อกบ
พิษณุโลกอาจารย์มีไปไหมคะ
พี่โลกไม่ได้ไปอ่ะตอนนี้ไม่มีมันไกลอ่ะเราไม่ปลูกตอนนี้ก็จะมีอยู่แถวส่วนมากจะเป็นภาค ทางภาคกลางออกไปทางตะวันตกราชบุรีสุพรรณบุรีอยุธยา โคราชรอบๆเนี่ยนะครับ
รอยยิ้มนักสู้
ชลบุรีอืม มาเยอะ
สวัสดีค่ะ พี่ทอดเด้อจ้า อ่า เมนชื่อเล่นกันมาได้นะคะ
ถ้าชื่อเล่นเนี่ยจะพอจะรู้นะถ้าเกิดไม่รู้แต่ถ้าบอกชื่อจริงจำไม่ได้หรอกถ้าชื่อจริงต้องไปถามอาจารย์เกิด
พี่โรสลินเขาอยู่เยอรมัน
อาจารย์เกิด อ๋อเยอรมัน ก็มีนะแฟนเพจแฟนคลับเราอยู่เยอรมันอยู่แคนาดา อยู่อิสราเอลอยู่อเมริกานะก็ ก็เป็นกำลังใจพวกเราที่อยู่เมืองนอกสักวันนึงก็กลับมาบ้านเราน่าอยู่ที่สุดครับ ไม่ต้องกลัวอดตาย
พี่สุนิสา
อืม
ดูคลิปอาจารย์หลายคลิปแล้วความรู้จักอาจารย์แล้วก็ดรเกิด
อืม อืม
มีป่าเป็นของตัวเองหลายไร่แล้วค่ะ
อ่า
จะปลูกไปจนกว่าจะหมดแรง
อ่า เยี่ยมเยี่ยมใครมีป่าไม่ต้องกลัวอดตายหรอก คนมีป่าไม่มีคนจนทุกคนหรอก มีแผ่นดินนะไม่ต้องกลัวอดตายนะตรงนี้ เราก็รักษาแผ่นดินมันไว้ กับพัฒนาแผ่นดินแผ่นดินบ้านเรามันอุดมสมบูรณ์นะ
อาจารย์ดังทั่วโลกค่ะโกอินเตอร์แล้ว ขอบคุณค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเราดังหรือไม่ดังเราก็ไม่ได้สนใจแต่สนใจสิ่งที่เราจะถ่ายทอดประสบการณ์ถ่ายทอดให้คนรู้ว่าเกษตรมันคืออะไรมันแปลว่าว่าอะไรทำยังไงทำไมใคร บางคนไม่เข้าใจมาหาเราที่เขาฉกรรจ์ยากไม่ยากนะครับติดถนนสี่เลนเลย ป่ากลางเมืองเนี่ย
เมื่อก่อนเขาว่าผมมาตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นลูกค้าผมแล้วขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับ
อ่า อ่า คนบ้าคนไม่มีทุกข์เขาว่าเราบ้าเนี่ยเขาให้เรารู้ว่าเรากำลังจะไม่มีทุกข์ อย่าไปสนใจเออ
พี่นพดลเขมรครับ สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในไลฟ์สดหน้าแล้วก็ฝากติดตามช่อง
อ่า อ่า ช่อง YouTube อาจารย์เปี๊ยกเขาฉกรรจ์นะครับตรงนี้
เจอกันได้นะคะ
อ่า
เร็วๆนี้
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจด้วยนะคะ
กำลังใจให้เราเราจะได้เผยแพร่สิ่งที่ถูกต้องการเกษตรที่ถูกต้องไม่ได้เอารัดเอาเปรียบนะครับให้มันเป็นจริงนะพิสูจน์ได้จริงทำได้จริงอยู่ได้จริง จับต้องได้ ไม่ใช่เพ้อฝัน นะตรงนี้
ติดต่อถ้าอยากเข้ามาติดต่อได้ที่เพจเลยนะคะ แล้วก็
อ่า
อาจารย์เป็นไอดอลต้องไปพบอาจารย์มาได้เลยค่ะ
มาได้เลยมาได้เลยมาได้ตลอด
แล้วก็พี่โรสลินบอกว่าอาจารย์มาบ่อยๆนะคะ
แต่ไม่ได้ว่าให้มาหาอาจารย์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนปะยางนะต้องนอนด้วยนะมากลางวงกลางวันเนี่ยมาได้โอเค
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพยายามดึงตัวอาจารย์มาบ่อยๆนะคะ
อ่าบ๊ายบาย อืม
บ๊ายบายวันนี้จบแค่นี้เดี๋ยวติดตามช่อง YouTube อาจารย์ด้วยนะคะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย